ตอนการสื่อสารของสัตว์
ดรคิดอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ โอ้โห เอาอะไรมาฝากด็อกเตอร์เนี่ย
คุกกี้ครับ
อ๋อ คุกกี้ที่คุณแม่ทำค่ะ อร่อยมากเลย อยากให้ด็อกเตอร์ได้ชิม
อืม น่าทานมากๆเลยครับ
เสียงหมาเห่าข้างบ้านใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ สงสัยจะเป็นเสียงของเจ้าขาวอะครับ หมาข้างห้องแลบคิดของด็อกเตอร์ สงสัยจะมีคนมาเก็บขยะละมั้ง เจ้าขาวเนี่ยนะ เห็นคนแปลกหน้าหน่อยก็ไม่ได้เลยครับ
แล้วทำไมสุนัขต้องเห่าคนแปลกหน้าด้วยล่ะคะ
ก็สุนัขมันพูดไม่ได้ไง มันถึงต้องเห่า แต่ถ้าเกิดสุนัขมันพูดได้ มันก็คงถามคนแปลกหน้าไปแล้วมั้งว่ามาทำอะไรประตูบ้านเขา
อืม
งั้นการเห่าก็เป็นการพูดของสุนัขใช่ไหมล่ะคะด็อกเตอร์
ต้นตอความคิดวันนี้ เด็กๆกำลังสงสัยว่าสัตว์ต่างๆมีการสื่อสารกันอย่างไร จะมีภาษาที่ใช้พูดเหมือนคนหรือเปล่านะ ไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
คิดว่าสัตว์น่าจะมีภาษาพูดของมันเอง เพราะว่าถ้าเขาไม่มีภาษาพูดของเขาเขาก็จะสื่อสารกันไม่รู้เรื่องว่าเขาจะกินเขาอยากกินเขาอยากนอนเขามีความรู้สึกต่างๆ มีอาการต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเขามีภาษาพูดก็จะเป็นพวกเสียงร้องต่างๆ ส่งเสียงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
มันก็มีอะครับมีทั้งท่าทางแล้วก็เสียงที่มันใช้สื่อสารกันได้อะครับพวกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ทำให้พวกมันรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะครับ มันก็ใช้ภาษาของมันนะครับแต่คนเราอาจจะไม่ฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะครับอย่างเช่นแมวก็ร้องเมียวเมียวเมียวแล้วก็จิ๊บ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 หากันนะครับ
หนึ่งมันอาจจะเห่าสองมันอาจจะกระดิกหาง หรือมันอาจจะ มา ทำท่าทางต่างๆค่ะ
คิดว่าสัตว์น่าจะมีภาษาพูดเป็นของตัวเองค่ะ สุนัขก็จะร้องห้องห้องแบบนี้ค่ะ แมวก็ร้อง เมียวเมียว
การเห่าของสุนัขเนี่ยนะครับ มันก็จะเห่าแบบห้องห้อง เนี่ยครับ ที่เกิ้ลกับ Victor พูดมานะครับ นั่นก็เป็นการตั้งข้อสังเกตที่ดีมากๆเลยล่ะครับ เพราะว่าทั้งคนและทั้งสัตว์นะครับ ต่างก็ต้องมีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารระหว่างกัน ซึ่งพฤติกรรมระหว่างสัตว์ที่ใช้ในการสื่อสารกันนะครับ ก็จะมีหลายลักษณะครับ นั่นก็อย่างเช่น1นะครับ การสื่อสารด้วยท่าทาง2เนี่ยคือการสื่อสารด้วยเสียง3คือการสื่อสารด้วยการสัมผัส
โอ
และ4 นะครับคือการสื่อสารด้วยสารเคมีนั่นเองครับ
้ ครับ
เกร็ดน่ารู้ ถึงแม้ว่าสัตว์ไม่สามารถพูดได้เช่นเดียวกับมนุษย์ แต่สัตว์สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ด้วยวิธีต่างๆหลายวิธีค่ะ การที่สัตว์แต่ละชนิดจะใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งติดต่อสื่อสารกันนั้น ส่วนหนึ่งขึ้นกับอวัยวะที่ใช้ในการส่งข่าวสาร และอีกส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับอวัยวะที่ใช้ในการรับข่าวสาร ซึ่งอวัยวะทั้งสองประการนี้ สัตว์แต่ละชนิดมีไม่เหมือนกัน ดังนั้นวิธีการสื่อสารที่สัตว์แต่ละชนิดใช้จึงแตกต่างกันออกไปค่ะ สัตว์เลี้ยงซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงที่มีพัฒนาการต่างๆทางด้านกายภาพมากพอที่จะใช้สื่อสารระหว่างกันได้มากกว่าหนึ่งวิธี
งั้นก็แสดงว่าสัตว์ก็มีภาษาที่ใช้เหมือนคนนะสิครับ
อ๋อ งั้นแมวที่ร้องเมียวเมียวสุนัขที่ร้องห้องห้องหรือวัวที่ร้องมอมอนั่นเป็นภาษาที่สัตว์ใช้สื่อสารกันหรือเปล่าคะด็อกเตอร์
ใช่แล้วครับ สัตว์นะครับจะมีภาษาที่ใช้สื่อสารระหว่างสัตว์ประเภทเดียวกัน ซึ่งเสียงร้องที่เกิ้ลยกตัวอย่างมานะครับ ก็เป็นเพียง1 ใน 4ของการสื่อสารของสัตว์ ซึ่งเป็นการสื่อสารด้วยเสียงครับ โดยเสียงร้องของสัตว์ที่เปล่งออกมาในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะเป็นการแสดงถึงสิ่งเร้าต่างๆ และการสื่อสารความหมายที่แตกต่างกันครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของอารมณ์ แล้วก็เป็นการเตือนภัยหรือเป็นการเรียกคู่เพื่อผสมพันธุ์ครับ
แสดงว่าเสียงที่สัตว์ร้องออกมามีหลายความหมายใช่ไหมล่ะคะ
แล้วเราจะรู้ความหมายที่เขาพูดได้ยังไงล่ะครับ
เกิ้ลกับ Victor เนี่ยเคยเจอชาวต่างชาติไหมล่ะครับ
เคยสิคะ
เคยเจอครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนจีน คนฝรั่งหรือว่าคนญี่ปุ่น เราฟังภาษาที่เขาพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่เด็กเคยสังเกตไหมครับว่าเราสามารถรู้ได้ว่าเขาทะเลาะกันโกรธกันหรือว่ารักกันอยู่
ก็พวกเราสังเกตท่าทางของพวกเขาไงล่ะครับ
ถูกต้องแล้วครับ สัตว์ก็เหมือนกับคนเนี่ยแหละครับ มีการสื่อสารด้วยท่าทางเหมือนกัน ซึ่งอาจจะเป็นท่าทางแบบง่าย หรืออาจจะมีหลายขั้นตอนนะครับที่สัมพันธ์กันครับ
เหมือนกับเวลาที่สุนัขเห่าเจ้าของพร้อมกับกระดิกหาง ผิดกับที่เห่าคนแปลกหน้าพร้อมกับแยกเขี้ยวด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วครับแบบเนี้ย
เกร็ดน่ารู้ ถึงแม้ว่ามนุษย์อย่างเราและน้องหมาจะพูดจากันคนละภาษา แต่สำหรับการสื่อสารระหว่างเจ้าของกับสุนัข ย่อมมีบางอย่างสื่อสารกันโดยไม่ต้องใช้ภาษาเป็นสื่อกลางค่ะ ที่เป็นเช่นนั้น เพราะเราเรียนรู้สิ่งที่น้องหมาต้องการสื่อสารผ่านพฤติกรรมของเขานั่นเองค่ะ ซีซ่ามิลาน กูรูทางด้านการฝึกสุนัข ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างเจ้าของกับสุนัขไว้ว่า เราสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจกับสิ่งที่สุนัขต้องการสื่อสารได้ โดยการสังเกตพฤติกรรมของสุนัขค่ะ เช่น การดมกลิ่น การทิ้งกลิ่น และการเห่าค่ะ การดมกลิ่นก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งที่สุนัขใช้กันมากค่ะ สุนัขมักจะพิสูจน์สิ่งแปลกปลอม หรือสำรวจความเป็นเจ้าของในพื้นที่ต่างๆ ด้วยการดมค่ะ โดยธรรมชาติของสุนัขแล้ว เขาจะกำหนดเขตแดนของตัวเอง โดยการปัสสาวะบ่อยๆ และโดยการเกาหรือขีดข่วนพื้น เพื่อทิ้งกลิ่นเหงื่อจากต่อมเหงื่อที่อุ้งเท้าค่ะ นอกจากนั้นสุนัขยังชอบที่จะกลิ้งตัวไปตามพื้น เพื่อทิ้งกลิ่นตัวของตัวเองเอาไว้ เพื่อเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของว่า พื้นที่นี้ฉันจองแล้วนะ ถ้าหากเราเห็นสุนัขของเรามีพฤติกรรมแบบนี้ ก็เข้าใจไว้ได้เลยค่ะว่า สุนัขของเราเริ่มที่จะจับจองพื้นที่ในบ้านเป็นของตัวเองแล้วค่ะ และนอกจากการดมกลิ่นและการทิ้งกลิ่นแล้ว การสื่อสารที่สุนัขใช้เพื่อสื่อสารกับพวกเดียวกัน สัตว์อื่นๆ และมนุษย์คือ การแสดงออกทางสีหน้าท่าทางค่ะ เช่น การคู การแยกเขี้ยว การกระดิกหาง ซึ่งพฤติกรรมที่แสดงออกเหล่านี้ เป็นพฤติกรรมที่สะท้อนถึงความรู้สึกของสุนัขได้เป็นอย่างดี ตัวอย่างเช่น การกระดิกหาง เป็นพฤติกรรมที่แสดงออกถึงอาการดีใจ และแสดงออกถึงความรัก หูตั้ง หูชัน เป็นพฤติกรรมที่บอกได้ว่าน้องหมากำลังให้ความสนใจและสงสัยกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ หางจุกตูด หางลู่ไปกับก้น พฤติกรรมนี้จะเกิดขึ้นเมื่อสุนัขเกิดอาการกลัวหรือยอมแพ้กับคู่ต่อสู้ค่ะ เอาจมูกแตะกับสุนัขตัวอื่น พฤติกรรมนี้สุนัขจะทำเมื่อเจอกับสุนัขตัวอื่นที่ไม่รู้จัก เป็นการหยั่งเชิงซึ่งกันและกัน ว่าสุนัขอื่นเป็นมิตรหรือไม่ นอนหงายเป็นการแสดงออกว่ายอมแพ้แล้ว การฉี่หรือฉี่ทับที่ของสุนัขตัวอื่น เป็นการสร้างอาณาเขตให้ตัวเอง หรือเป็นการแสดงความเป็นเจ้าของที่ เดินวนไปวนมาอยู่ในบริเวณเดิม พฤติกรรมนี้แสดงออกถึงความเป็นเจ้าถิ่นให้สุนัขตัวอื่นๆได้รับรู้ ใช้จมูกดมไปตามพื้น เป็นอาการของสุนัขที่กำลังขับถ่าย หรือเมื่อสุนัขไปอยู่ต่างที่ สุนัขจะทำการดมพิสูจน์กลิ่นไปตามบริเวณต่างๆ การเลียหรือแทะนิ้วมือเบาๆ เป็นการแสดงความรักและความเป็นมิตรค่ะ การเห่าอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน แสดงถึงบริเวณบ้านหรือที่อยู่อาศัยของสุนัขมีสิ่งผิดปกติ และเป็นลักษณะของการเห่าแบบระวังภัย ทำลายข้าวของหรือของออกจากที่ร้องครวญคราง ทำบริเวณที่ให้อาหารหรือขับถ่ายเลอะเทอะ พฤติกรรมนี้เป็นการเรียกร้องความสนใจของสุนัข ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการถูกทอดทิ้งให้อยู่ตัวเดียวเป็นประจำ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณผู้เลี้ยงสุนัขจะต้องทำความเข้าใจ เพื่อที่จะได้เข้าใจในความรู้สึกของสุนัข และสิ่งที่สุนัขต้องการสื่อสาร ทั้งนี้ถ้าหากเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความก้าวร้าว เช่น การรื้อทำลายข้าวของ หรือขู่ใส่เจ้าของ เราจำเป็นจะต้องหาสาเหตุของอาการดังกล่าว เพื่อไม่ให้สุนัขของเรามีพฤติกรรมก้าวร้าวมากยิ่งขึ้น
ที่สุนัขแสดงออกมานะครับ ก็เป็นการสื่อสารท่าทางแบบง่ายครับ แต่ว่าจะมีแมลงตัวเล็กๆบางชนิดนะครับ ที่มีการสื่อสารด้วยท่าทาง แต่ว่าเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เอว่าแต่เด็กๆรู้หรือเปล่าครับ ว่าแมลงมีการสื่อสารยังไง
ก็ส่งเสียงฮึ่งฮึ่งไงล่ะครับ
แล้วก็บินวนไปวนมาหรือเปล่าอะคะ
คำตอบของ Victor กับเกิลนะครับ ถือว่ามีส่วนถูกเลยครับ เพื่อให้เด็กๆได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับด็อกเตอร์ก็จะบอกนะครับผมขอยกการศึกษานะครับ การทดลองของคาร์ฟอนฟิชแห่งประเทศเยอรมนีมาแล้วกันนะครับ เขานะครับเป็นผู้ที่ได้ศึกษาดูผึ้งตัวน้อยๆบอกภาษากันด้วยการเต้นรำครับ
พึ่งตัวน้อยๆ
ในการศึกษานะครับเขาก็ได้ศึกษาแล้วก็ดูผลวิจัยอยู่นานถึง 40 ปีเลยครับ
โอ้โห
จึงสรุปแล้วก็อธิบายนะครับ แง่มุมต่างๆ ของภาษาผึ้งได้อย่างละเอียดครับ ผลงานของเขานะครับได้รับรางวัลสูงสุดนะครับนั่นคือรางวัลโนเบลในปีพศ 2516 ด้วยครับ จากการเฝ้าดูพฤติกรรมของผึ้งนะครับ เขาก็พบว่าเมื่อผึ้งเนี่ยกลับจากการหาอาหารก็จะเต้นรำครับผม
โอ้ ย
เพื่อบอกตำแหน่งอาหารนะครับ ถ้าอาหารอยู่ใกล้ผึ้งก็จะแสดงการเต้นรำในรูปของวงกลมครับ ซึ่งผึ้งตัวที่เต้นรำนะครับ ก็จะสำรอกน้ำหวานออกมาครับ เพื่อให้ผึ้งตัวอื่นเนี่ยได้ชิม จากนั้นนะครับผึ้งงานก็จะออกจากรังครับ เพื่อหาอาหาร ถึงแม้การเต้นรำในรูปวงกลมนะครับ ไม่ได้บอกทิศทาง แต่การที่ได้ชิมน้ำหวานนะครับ ก็ช่วยทำให้ผึ้งงานเนี่ยออกไปหาอาหารหรือว่าออกไปหาดอกไม้นะครับ ผมมาได้
อ๋อ
เมื่ออาหารอยู่ไกลนะครับผึ้งก็จะแสดงออกด้วยการเต้นรำครับผมแบบสายท้องใช่แล้วครับ
สายท้อง
ซึ่งก็จะบอกทั้งระยะทางนะครับ แล้วก็ทิศทางของอาหาร ความเร็วในการส่ายท้องขณะเต้นรำนะครับ ก็จะเป็นตัวบอกถึงระยะทางครับ
ครับ
ส่วนมุมนะครับที่เกิดจากการวิ่งตรงที่ทำมุมกับแนวดิ่งนะครับของรังเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกทิศทางของอาหารนั่นเอง แน่นอนเลยนะครับว่าขณะที่ผึ้งเนี่ยแสดงการเต้นรำแบบส่ายท้องนะครับ มันก็จะสำรอกน้ำหวานออกมาครับเด็กๆ เพื่อที่จะให้ตัวอื่นชิมนะครับ หลังจากชิมน้ำหวานนะครับผึ้งก็จะรู้ถึงชนิดของอาหาร ระยะทางแล้วก็ทิศทางเพื่อที่จะไปหาอาหารนั่นเองครับ
โอ้เป็นขบวนการที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับเนี่
แล้วก็น่าทึ่งมากด้วยนะคะ
ย
ใช่แล้วครับ
เกร็ดน่ารู้ ในโลมาและค้างคาวจะใช้เสียงในการนำทางและหาอาหาร โดยปล่อยเสียงที่มีความถี่สูงออกไป ได้รับเสียงสะท้อนที่เกิดตามมา และมันจะรู้ได้ว่าตำแหน่งของวัตถุที่อยู่ข้างหน้าอยู่ที่ตำแหน่งใด
ดรคิดครับแล้วการสื่อสารในด้านการสัมผัสและการสื่อสารด้านเคมีมันเป็นยังไงเหรอครับดรคิด
การสื่อสารด้วยการสัมผัสนะครับ ก็เป็นการสื่อสารที่ใช้ได้ผลในระยะใกล้เท่านั้นครับ ในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับการสัมผัสจะเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับการรับรู้สารเคมีของอวัยวะที่ใช้ในการสัมผัสแบบพิเศษครับอย่างเช่นหนวดของแมลงสาบเด็กๆเคยเห็นไหมครับ
เคยเห็นค่ะยาวๆอะค่ะ
เคยเห็นครับ
ใช่ครับแมลงสาบนะครับจะใช้การตรวจสอบสภาพแวดล้อมเท่านั้นครับอย่างไรก็ตามนะครับการสื่อสารด้วยการสัมผัสจะมีบทบาทสำคัญโดยสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างเช่นสุนัขครับสุนัขเนี่ยนะครับจะเข้าไปเลียปากสุนัขตัวที่มีอำนาจที่เหนือกว่าหรือว่าจะเป็นชิมแปนซีครับผมจะยื่นมือให้ชิมแปนซีนะครับตัวที่มีอำนาจที่เหนือกว่าเรานะครับในลักษณะที่หงายมือแบบนี้ครับ
ค่ะแล้วการสัมผัสมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ไหมอะคะแล้วจำเป็นต้องทำหรือเปล่า
สำหรับคำถามนี้นะครับดร.ก็จะยกการทดลองของแฮร์รี่ เอฟ. ฮาโรครับที่ได้ศึกษาพฤติกรรมของลิงรีซัสโดยการสร้างหุ่นแม่ลิงขึ้นมา2ตัวครับทำขึ้นจากนะครับไม้แล้วก็โซ่ตาข่ายซึ่งตัวแรกนะครับก็มีผ้าหนานุ่มเนี่ยห่อเอาไว้ส่วนตัวที่2นะครับก็จะไม่มีผ้าหนานุ่มห่อหุ้มอยู่ครับหุ่นแต่ละตัวนะครับก็จะมีขวดนมวางไว้ที่บริเวณอกจากการทดสอบของนายคนนี้นะครับก็ได้พบว่าลูกลิงนะครับจะเข้าไปซบแล้วก็คลุกคลีนะครับกับหุ่นของแม่ลิงที่มีผ้าหนานุ่มห่อหุ้มเอาไว้ครับแล้วก็ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นกว่าและก็จะพบว่าลูกลิงนะครับไม่ได้รับการเลี้ยงดูจากแม่ลิงหรือว่าหุ่นแม่ลิงครับผมที่ไม่มีผ้าหนานุ่มห่อไว้เลยครับแล้วก็จะไม่สามารถปรับตัวหรือว่าผูกมิตรกับสัตว์หรือว่าลิงตัวอื่นๆได้ครับผมแล้วก็มักจะตกใจกลัวครับเมื่อนำลูกลิงนะครับไปไว้ในกรงเดียวกัน พฤติกรรมที่กล่าวมาของลิงนะครับก็เป็นการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเพื่อจุดมุ่งหมายในการอยู่รอดนั่นเองครับ
แสดงว่าการสัมผัสของแม่ลิงจะเป็นเหมือนการสร้างความเคยชินและทำให้ลูกลิงเริ่มปรับตัวเข้าพวกเดียวกันได้ครับ
เก่งมากเลยครับดร.จะยกตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นแล้วกันนะครับ เด็กๆเคยเห็นไหมครับสุนัขเลียปากสุนัขตัวที่เหนือกว่าครับ
เคยครับ
เคยค่ะ
แล้วเด็กๆคิดว่าทำไมสุนัขถึงทำแบบนั้นล่ะครับ
น่าจะสร้างความเป็นมิตรมั้งคะ
ที่สุนัขทำแบบนั้นนะครับนั่นก็คือการที่เลียปากตัวที่เหนือกว่าก็เพราะว่ามันนะครับต้องการแสดงความเป็นมิตรหรือความอ่อนน้อมนั่นเองหรือว่าจะเป็นลูกนกนางนวลบางชนิดครับที่นำจะงอยปากเนี่ยไปจิกที่จะงอยปากของแม่เพื่อทำการขออาหารหรือว่าขออาหารแม่แม่ขออาหารหน่อยครับ
เอ๊ะแน่หรอค่ะ
เกร็ดน่ารู้ การสัมผัสโดยการกอดจะทำให้หัวใจสูบฉีดโลหิตดีขึ้น ทำให้เลือดไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเซลล์บริเวณผิวหนังที่สัมผัสการโอบกอดจะได้รับออกซิเจนมากขึ้น ทำให้ภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นด้วย
เอะแล้วถ้าเกิลกับ Victor อยากจะแสดงออกหรือว่าสื่อสารกับด็อกเตอร์ว่าร้อนหรือหนาว หรือว่าบอกอะไรสักอย่างหนึ่งเด็กๆจะทำยังไงล่ะครับ
ก็น่าจะใช้การพูดเพื่อการสื่อสารนะคะ
หรือว่าแสดงท่าทางออกมาว่าร้อนหรือหนาว
ใช่ครับ แล้วอย่างสัตว์ต่างๆล่ะครับ มันจะทำยังไงล่ะครับ
น่าจะส่งเสียงท่าทางแล้วก็สัมผัสนะคะ
แล้วนอกจากส่งเสียงท่าทางแล้วก็สัมผัสยังมีการสื่อสารอีกแบบหนึ่งอะไรนะ
สารเคมี
สารเคมีค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วการสื่อสารของสารเคมีทำได้ยังไงเหรอคะ
นี่เลย เอาเป็นว่าเพื่อให้เด็กเข้าใจนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองอย่างง่ายด็อกเตอร์จะวางนะครับเจ้าจานคุกกี้ทิ้งไว้ที่โต๊ะแห่งนี้ และด็อกเตอร์นะก็จะทำการจำลองนะครับ ให้เป็นที่อยู่ของมด เมื่อวางทิ้งเอาไว้ดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ
เอาแต่ว่าแม่พวกเราเอาคุกกี้มาให้ด็อกเตอร์แล้วด็อกเตอร์กินยังไงล่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เห็นไหมล่ะครับว่ามันแหว่งขนาดนี้ด็อกเตอร์ก็แอบทานไปบ้างแล้วล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ตอนแรกก็มีมดหนึ่งตัวมาหาอาหาร สักพักก็มีหลายตัวตามมาเต็มเลยล่ะครับ
ใช่ครับผมที่เป็นแบบนี้นะครับก็เป็นเพราะว่ามดตัวแรกนะครับได้เดินทางไปหาอาหารมันก็ได้ปล่อยฟีโรโมนในระหว่างการเดินทางด้วยครับเพื่อให้มดตัวอื่นๆนะครับสามารถเดินตามไปยังแหล่งอาหารที่คนพบได้ยังไงล่ะครับ
เกร็ดน่ารู้ มดมีพื้นที่ในการหาอาหารกว้างขวางมาก และมีการออกหาอาหารทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วแต่ชนิดของมดค่ะ กิจกรรมของมดจำนวนมากขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเป็นสำคัญ เมื่อมดตัวใดพบแหล่งอาหาร เช่น ซากแมลงที่มีขนาดใหญ่ มันจะรีบวิ่งกลับรังด้วยความกระตือรือร้น เพื่อไปบอกพรรคพวก หรือมดงานให้มาช่วยลากอาหารกลับรัง ขณะที่มันวิ่งกลับรังนั้น มันจะปล่อยสารเคมีที่เรียกว่าฟีโรโมนไว้ด้วย เพื่อที่มันจะได้กลับไปยังแหล่งอาหารได้ถูกต้อง มีรายงานจากผู้ศึกษามดในญี่ปุ่นพบว่าในแต่ละวันมดจะหาแมลงมาเป็นอาหารเก็บไว้ในรังถึง 2,400 ตัวค่ะ ขณะที่ในอังกฤษมีผู้ศึกษามดรายงานว่าทางตอนใต้ของเกาะอังกฤษมีรังมดที่เห็นเป็นเนินดินขนาดใหญ่มากอยู่รังหนึ่ง พบว่าข้างในมีสมาชิกมดนับแสนตัว พบว่ามดจะลากแมลงมาเก็บไว้ในรังสูงถึง 100,000 ตัวต่อวันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้มดก็ยังกินมดพวกที่ตายแล้วเป็นอาหารด้วยสำหรับน้ำหนักของเหยื่อที่มดสามารถยกได้ มีผู้ศึกษาว่ามดที่มีน้ำหนักตัว 0.004 กรัม มันสามารถใช้กรามคาบวัตถุที่หนักถึง 5 เท่าของน้ำหนักตัวของมันได้ ลองเปรียบเทียบกับคนเราแล้วกันค่ะ โดยเอา 5 คูณน้ำหนักตัวของเรา แล้วคิดดูว่าเราสามารถยกของหนักขนาดที่คำนวณได้นั้นไหวหรือไม่ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ถ้าเป็นการลาก ปรากฏว่ามันสามารถลากวัตถุได้หนักถึง 25 เท่าของน้ำหนักตัวของมันเลยทีเดียว
ด็อกเตอร์คะ แล้วฟีโรโมนที่มดปล่อยออกมาคืออะไรเหรอคะ แล้วมีในสัตว์ทุกตัวหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับเกิ้ลสัตว์หลายชนิดนะครับสามารถสร้างสารที่มีอิทธิพลต่อสรีระและพฤติกรรมของสัตว์ชนิดเดียวกันที่เรียกว่าฟีโรโมนครับซึ่งสัตว์นะครับได้รับฟีโรโมนด้วยกัน3ทางครับด้วยการดมกลิ่นการกินแล้วก็การดูดซึมครับการได้รับฟีโรโมนทางกลิ่นนะครับส่วนมากเพื่อการดึงดูดเพศตรงข้ามซึ่งผลิตได้ทั้งเพศผู้และก็เพศเมียครับผมขึ้นอยู่กับชนิดของสัตว์เช่นการปล่อยฟีโรโมนนะครับของผีเสื้อไหมเพศเมียหรือเพื่อการบอกให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนนั่นเองครับ
ค่ะ อ๋อ ที่มดปล่อยฟีโรโมนเพื่อบอกตำแหน่งอาหารให้กับมดตัวอื่นๆใช่ไหมล่ะคะ
ใช่เลยครับแล้วฟีโรโมนทางการกินล่ะครับไหนใครทราบบอกดร.มาสิครับ
ผมทราบครับ ผมเคยดูสารคดีเกี่ยวกับผึ้งมาครับ ที่ผึ้งราชินีผลิตสารเคมีชนิดหนึ่งที่ต่อมบริเวณปาก เมื่อผึ้งงานซึ่งเป็นเพศเมียกินเข้าไป สารนี้จะไปยับยั้งการเจริญและผลิตไข่ และทำให้ผึ้งงานเป็นหมันครับ
แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมผึ้งราชินีต้องทำให้ผึ้งงานเนี่ยเป็นหมันด้วยครับ
เพื่อให้ผึ้งงานทำงานตลอดไป และทำหน้าที่เป็นฟีโรโมนทางเพศ เพื่อกระตุ้นให้ผึ้งตัวผู้ผสมพันธุ์ และควบคุมไม่ให้ผึ้งงานผลิตผึ้งนางพญาตัวใหม่ ดังนั้นในรังผึ้งจึงมีนางพญาแค่ตัวเดียวค่ะ
ส่วนในด้านสุดท้ายนะครับก็คือการดูดซึมครับส่วนใหญ่นะครับจะพบในสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับเช่นแมลงสาบหรือว่าแมงมุมบางชนิดครับเพศเมียนะครับจะปล่อยฟีโรโมนทิ้งเอาไว้และเมื่อเพศผู้นะครับเข้ามาสัมผัสสารนี้นะครับก็จะผ่านเข้าไปกระตุ้นให้เพศผู้นะครับเกิดความต้องการทางเพศและก็ติดตามเพศเมียเพื่อไปผสมพันธุ์นั่นเองครับ
โอ้ธรรมชาตินี่มีสิ่งที่น่าสนใจกว่าที่คิดนะเนี่ย
ใช่เลยครับเด็กๆ
เกร็ดน่ารู้ สุนัขจะปล่อยสารฟีโรโมนไปกับปัสสาวะตลอดทางที่ผ่านไป เพื่อเป็นเครื่องหมายนำทางและประกาศเขตแดน
วันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของพฤติกรรมการสื่อสารของสัตว์กันไปแล้วไหนเด็กๆลองทบทวนให้ดร.ฟังสิครับว่าได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง
การสื่อสารของสัตว์มีอยู่4ด้านค่ะ คือ 1. ด้านท่าทาง 2. ด้านเสียงค่ะ
ใช่ครับอีก2ด้าน
ก็คือด้านสัมผัสและด้านสารเคมีครับ
ค่ะ
เก่งมากๆเลยครับเด็กๆเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของสัตว์นะครับแล้วก็พฤติกรรมเกี่ยวกับการสื่อสารมากมายเลยรวมถึงการทดลองของนักวิทยาศาสตร์หลากหลายคนด้วยถ้าอย่างนั้นคุกกี้ที่คุณแม่ทำให้เนี่ยด็อกเตอร์ก็ชิมได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันมีมดนี่
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราช่วยกันปัดออกดีไหมครับเอ๊ะแต่ว่ามันก็ไม่ขึ้นแล้วนะขึ้นอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
นิดนึงฮะปัดก่อนไปก่อน
นิดนึงค่ะปัดก่อน
ได้เลยครับ
เรามาทบทวนความรู้เรื่องการสื่อสารของสัตว์กันอีกครั้งนะคะ สัตว์มีพฤติกรรมการสื่อสารหลายรูปแบบ ได้แก่ 1. การสื่อสารด้วยท่าทาง เป็นท่าทางที่สัตว์แสดงออกมา อาจจะเป็นแบบง่ายๆ หรืออาจจะมีหลายขั้นตอนที่สัมพันธ์กัน 2. การสื่อสารด้วยเสียง เสียงของสัตว์ที่เปล่งออกมาในแต่ละครั้ง จะแสดงถึงการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ และสื่อความหมายที่แตกต่างกันค่ะ 3. การสื่อสารด้วยสัมผัส เป็นการสื่อสารโดยใช้อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง สัมผัสกับสัตว์พวกเดียวกันหรือต่างพวกกัน เพื่อกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมโต้ตอบกัน การสัมผัสเป็นการสื่อสารที่สำคัญอย่างหนึ่งของสัตว์ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม การสัมผัสเป็นการถ่ายทอดความรัก และมีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาของลูกอ่อน ทำให้ลูกเกิดความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย 4. การสื่อสารด้วยสารเคมี สัตว์หลายชนิดใช้สารเคมีที่เรียกว่าฟีโรโมน ซึ่งเป็นสารเคมีที่สัตว์สร้างขึ้น เมื่อหลั่งออกมาภายนอกร่างกาย จะมีผลต่อสัตว์อื่นที่เป็นชนิดเดียวกัน ทำให้เกิดพฤติกรรมต่างๆได้ แล้วน้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้อีกครั้งนะคะ เกร็ดชวนคิดวันนี้ น้องๆคิดว่าแมลงวันใช้การสื่อสารทางใดเพื่อบอกแหล่งอาหารให้แก่แมลงวันตัวอื่นๆ ลองคิดดูนะคะ ช่วงคิดต่อยอด จากการศึกษาเรื่องการสื่อสารของสัตว์ทำให้ปัจจุบันมีการสังเคราะห์สาร เช่น ยูจินอล ซึ่งเลียนแบบฟีโรโมนธรรมชาติ เพื่อดึงดูดแมลงวันทอง หรือแมลงวันผลไม้ให้มารวมกัน เพื่อจัดการแมลงได้ครั้งละมากๆค่ะ